จังหวัดหนองบัวลำภูใช้หมอประจำบ้านเคาะประตูลงทะเบียนให้ผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางบริการลงทะเบียนหมอพร้อมรับวัคซีน จังหวัดหนองบัวลำภูมีเป้าหมายในการรับวัคซีนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มที่มีโรคประจำตัวจำนวน 135,699 คนแต่มีการลงทะเบียนรับวัคซีนเพียง 71,249 คนโดยการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมจำนวนเพียง 2,930 คน ลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ 68,319 คนคิดเป็นร้อยละ 52.53 ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยโดยนางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูได้ให้ทุกภาคส่วนรณรงค์ให้ประชาชนมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้ได้มากที่สุด และยังเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปถึง 59 ปีสามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code หนองบัวลำภูพร้อมเพื่อเตรียมตัวฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ด้วย นอกจากนั้นจังหวัดหนองบัวลำภูยังใช้มาตรการเชิงรุกให้หมอประจำบ้านเดินเคาะประตูบริการลงทะเบียนให้กับกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุที่ไม่สามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code หนองบัวลำภูพร้อมได้ ให้มีโอกาสได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ด้วย นางปุริมพันธ์มหาเสนาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองหนองบัวลำภูหรือทีมหมอประจำบ้านพร้อมด้วยอสม.ในเขตพื้นที่ตำบลหนองบัว ออกเคาะประตูบ้านทุกครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเป็นผู้ป่วยติดเตียงตาบอดและพิการที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเพื่อลงทะเบียนจองวัคซีนผ่าน QR Code หนองบัวลำภูพร้อมให้มีโอกาสได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ด้วย
เป็นการให้บริการที่บ้านสำหรับคนที่ไปยากนะคะตาบอดพิการอะไรพวกนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนให้โดยผ่านให้ฝึกนะคะอสม.ผู้มีความรู้ด้านเทคโน เขาเรียกว่าเกี่ยวกับ ดิจิตอลนะคะโทรศัพท์ใช้ได้แล้วก็เก่งนะคะก็สามารถเป็นทีมเราในการที่จะลงทะเบียนไป ในระบบนะคะ
จากการสอบถามผู้สูงอายุหลายคนกล่าวว่าต้องการลงทะเบียนรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แต่ไม่มีโทรศัพท์มือถือและทำไม่เป็นเมื่อทีมหมอประจำบ้านออกมาบริการลงทะเบียนให้รู้สึกดีใจที่จะได้มีโอกาสรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เหมือนคนอื่น
จ้ะ บ่มีค่ะ
บ่มี อั่น สมาร์ตโฟนบ่ครับ
ค่ะ บ่ค่ะ มีแต่ธรรมดา
อ๋อ แล้ว อั่น อสม. มาลงให้จั่งซี้ดีบ่ครับ
ดีอยู่ค่ะ
ขอบคุณเพิ่นแหน่ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ ขอบคุณเพิ่นซุเที่ยว เพิ่นมา เพิ่นติดตามมาเบิ่งอยู่บ้านนี่ก็ดีแล้ว เป็นบุญคุณหลายแล้ว